นับจากนี้ไปคุณจะมีเงินใช้ตลอดชีวิต Life Long Rich นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง Life Long Rich เป็นหนังสือของเซนเซแปะนะครับ หรือว่าคุณวิทูลสูงกิจบูลนะฮะผู้ก่อตั้งเพจสรุปให้ ซึ่งตอนนี้มีผู้ติดตามกว่า 4.3 แสน follower นะเป็นหนังสือที่เน้นเรื่องการบริหารชีวิตนะฮะและการสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน ทั้งในด้านการเงินและชีวิตส่วนตัว ผ่านมุมมองและปรัชญาที่ใช้ได้ในชีวิตจริง โดยในหนังสือเล่มนี้นะครับเซนเซแปะเนี่ยได้นำเสนอแนวคิดต่างๆ ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงนะฮะพร้อมกับตัวอย่างชีวิตจริงที่ทำให้ผู้อ่านเห็นภาพชัดเจนเลยนะฮะผมได้นำสาระสำคัญจากหนังสือ Life Long Rich นะฮะนับจากนี้ไปฉันจะมีเงินใช้ตลอดชีวิต มาสรุปในส่วนที่เป็นสาระสำคัญนะครับ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์เนื้อหาสรุปจากพี่อ้อยนะฮะเจ้าของเพจมนุษย์ป้าท้าเปลี่ยนโลก เอาละหากพร้อมแล้วนะครับ มาติดตามกันต่อไปครับ ก่อนไปต่อนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Strategic Man ด้วยครับ เรื่องแรกที่อยากจะเล่านะครับก็คือความหมายของความมั่งคั่งนะฮะเซนเซแปะเนี่ยชี้ให้เห็นว่าความมั่งคั่งไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองครับแต่มันหมายถึงชีวิตที่ดีการมีสุขภาพดีมีความสุขในชีวิตการมีความสัมพันธ์ที่ดีและมีเสรีภาพในการใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการเขาเน้นย้ำว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงเนี่ยไม่สามารถวัดได้ด้วยเงินเพียงอย่างเดียวครับแต่ต้องมาจากการมีชีวิตที่สมดุลในทุกด้าน เรื่องที่2ครับ60 ปีแล้วยังต้องก้มหน้าก้มตาหาเงินอยู่หรือไม่คุณเชื่อไหมครับว่าข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี 2564 นะครับในคนไทย100 คนเนี่ยที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะมีถึง 32 คนนะหรือว่า 32% ที่ยังต้องทำงานต่อนั่นหมายความว่าอาจจะยังไม่มีอิสรภาพทางการเงินคนจำนวน 21-22% นะฮะของคนที่มีอายุ 61 ปีขึ้นไปนะสามารถเก็บออมได้ตามแผนที่วางไว้นะมีเพียง 20% เท่านั้นนะคนจำนวน 42-47% ของคนที่มีอายุ 61 ปีขึ้นไปนะฮะไม่สามารถเก็บออมได้ตามแผนที่วางไว้และคนจำนวน 15-21% ของคนที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปนะครับไม่เคยคิดที่จะเก็บออมเพื่อใช้ในยามชรานะฮะที่พูดไปคือข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติครับ คำถามของผมก็คือเมื่อเพื่อนๆเห็นข้อมูลเหล่านี้แล้วเพื่อนๆคิดอย่างไรนะและจะทำอย่างไรต่อไปกับอนาคตของเพื่อนๆครับ เรื่องที่3นะครับแล้วจะทำอย่างไรให้เรามีเงินใช้ตลอดชีวิตก่อนที่เราจะไปต่อนะฮะมาทำความเข้าใจกับคำจำกัดความของความสำเร็จทางการเงินกันก่อนในหนังสือ Life Long Rich นะได้ให้คำจำกัดความของความสำเร็จทางการเงินแบบชาวบ้านชาวบ้านเข้าใจได้ง่ายๆนะนั่นก็คือความสำเร็จทางการเงินเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องมีรายได้สูงเสมอไปนะฮะเพราะจริงๆแล้วการมีเงินใช้ตลอดชีวิตเนี่ยยังขึ้นกับอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆนะฮะปัจจัยนี้ก็คือค่าใช้จ่ายครับถึงจะมีรายได้ไม่มากแต่ถ้าบริหารจัดการรายได้ได้ดีมีเงินพอใช้เสมอและรู้สึกพอใจกับคุณภาพชีวิตที่มีแบบนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จทางการเงินแล้วมาดูตัวอย่างง่ายๆกันครับสมมุติว่ามีชายคนหนึ่งนะฮะมีชื่อว่านายสมชายนะครับนายสมชายเนี่ยทำงานเป็นพนักงานบริษัทครับเขาเริ่มจากการวางแผนการใช้จ่ายเงินทุกเดือนเช่นจ่ายค่าบ้านนะฮะค่าน้ำค่าไฟแล้วก็เก็บออมเล็กน้อยนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเขามีเงินออมเพียงพอจนสามารถซื้อรถนะฮะ ซื้อบ้านนะฮะได้โดยไม่ต้องเป็นหนี้จำนวนมากนะฮะนอกจากนี้สมชายยังลงทุนในกองทุนหรือว่าหุ้นเล็กๆน้อยๆเพื่อเพิ่มรายได้นะฮะและมีแผนการเกษียณที่ชัดเจนนะครับทำอะไรเขาก็สบายใจเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการเงินในระยะยาวนะฮะจากคำจำกัดความของความสำเร็จทางด้านการเงินนะและตัวอย่างของคุณสมชายนั้นนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงหลักการสำคัญของความสำเร็จทางการเงินนั่นคือถ้ารายได้ตลอดชีวิตมากกว่ารายจ่ายตลอดชีวิตก็หมายความว่าคุณจะมีเงินใช้ตลอดชีวิตนี่คือความหมายที่ง่ายและเข้าใจง่ายๆนะครับของคำว่าความสำเร็จทางด้านการเงินที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้เรามาดูประมาณการรายได้ตลอดชีวิตนะฮะว่ามันคืออะไรนะครับประมาณการรายได้ตลอดชีวิตคือผลลัพธ์ของการเอาค่าเฉลี่ยนะฮะของผลบวกนะครับระหว่างเงินเดือนเดือนแรกนะฮะกับเงินเดือนเดือนสุดท้ายไปคูณกับผลของอายุที่คาดว่าจะเกษียณนะครับลบด้วยอายุที่เริ่มงานแล้วก็คูณด้วย12ต่อจากนั้นเอาผลรวมของทั้ง2ตัวเนี่ยมาคูณกันครับก็จะได้สมมติฐานเงินเดือนคาดการเดือนสุดท้ายยกตัวอย่างเช่นเงินเดือนเดือนแรก 15,000 บาทบวกด้วย 95,800 บาทนะซึ่งเป็นเงินเดือนเดือนสุดท้ายแล้วหารด้วย2เอาค่าเฉลี่ยนี้มาคูณกับอายุที่คาดว่าจะเกษียณคือ60 ปีลบด้วยอายุเริ่มงานคือ22 ปีคูณ12นะฮะผลลัพธ์ที่ได้ซึ่งก็คือประมาณการรายได้ตลอดชีวิตแบบง่ายๆก็คือ 662,400 บาท แต่ถ้าเอาค่าเงินเฟ้อปีละ 3% มาคิดด้วยเนี่ยเงิน 25 ล้านบาทเศษๆจะเหลือประมาณ 10 ล้านบาทเศษๆเท่านั้นเอง ต่อไปเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่ารายจ่ายในหนังสือ Life Long Rich กันบ้างนะฮะว่ามีอะไรบ้างรายจ่ายในหนังสือเล่มนี้มี 2 ประเภทครับ ประเภทที่ 1 ก็คือรายจ่ายเพิ่มความมั่งคั่งสุทธินะฮะ ประเภทที่ 2 ก็คือรายจ่ายลดความมั่งคั่งสุทธินะฮะรายจ่ายเพิ่มความมั่งคั่งสุทธิก็คือค่าใช้จ่ายที่อาจจะทำให้เราได้เงินเพิ่มในอนาคต หรือก่อให้เกิดรายได้ เช่น เงินออม เงินเก็บสำหรับการลงทุน เพื่อให้ได้ผลตอบแทนสำหรับรายจ่ายลดความมั่งคั่งสุทธิก็คือค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้ทำให้เราได้เงินเพิ่มในอนาคตครับ ได้แก่รายจ่ายคงที่ที่ต้องจ่ายทุกเดือนแม้ไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเลยก็ต้องจ่าย และรายจ่ายแปรผันนะครับที่แปรผันตามรายได้เป็นต้น การทำให้เราเนี่ยมีเงินใช้ได้ตลอดชีวิตก็คือการจัดการกับรายจ่ายเหล่านี้ ค่าใช้จ่ายใดที่ไม่ค่อยจำเป็นนะฮะไม่จ่ายก็ไม่ได้ทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลงหรือว่าดีขึ้นเนี่ยก็ให้ตัดทิ้งไปครับ แต่ถ้าว่าค่าใช้จ่ายไหนที่มีความจำเป็นบ้าง และสามารถลดลงได้ก็ให้ลดลงนะฮะแต่ค่าใช้จ่ายที่จะต้องคงไว้ห้ามตัดโดยเด็ดขาดก็คือค่าใช้จ่ายที่เพิ่มความมั่งคั่งสุทธิครับ ซึ่งต้องทำอย่างต่อเนื่อง ต้องทำให้เป็นนิสัย หรือที่เขาเรียกกันว่า compound effect เรามาดูภาพนี้นะครับ จะเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ในการทำให้เรามีเงินใช้ทั้งชีวิตครับ สมการของภาพนี้ก็คือ รายได้ตลอดชีวิตมากกว่ารายจ่ายระหว่างการทำงาน และรายจ่ายหลังเกษียณ จะทำให้เรามีเงินใช้ทั้งชีวิต โดยมีกลยุทธ์ 6 กลยุทธ์ กลยุทธ์ที่1นะฮะก็คือการเพิ่มกับการปกป้องรายได้ระหว่างการทำงานครับ กลยุทธ์ที่ 2 ก็คือการลดนะฮะหรือว่าการควบคุมรายจ่ายระหว่างการทำงานนั่นเอง กลยุทธ์ที่ 3 ก็คือการเพิ่มระยะเวลาทำงานหลังจากที่เกษียณ กลยุทธ์ที่ 4 ก็คือการลดและควบคุมรายจ่ายหลังเกษียณ กลยุทธ์ที่ 5 ก็คือการสร้างรายได้หลังเกษียณจากสินทรัพย์ที่มี และกลยุทธ์ที่ 6 ก็คือสร้างรายได้ให้เร็วขึ้นตั้งแต่เริ่มต้น ในการปกป้องรายได้นะฮะจะมีด้วยกัน 4 วิธีครับ วิธีที่ 1 ก็คือการเลี่ยงนะฮะเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะหนีความเสี่ยงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เลิกสูบ เลิกดื่ม เลิกดูร้านขายของนะเลิกใช้แบรนด์เนม วิธีที่ 2 คือการคุมครับไม่เปลี่ยนนะฮะแต่ควบคุมพฤติกรรม ยกตัวอย่างเช่น เก็บ 1 ก้อนก่อนใช้เลยนะฮะหากเงินเดือนเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเพิ่มนะฮะหรือว่าซื้อกองทุน 1,000 บาทต่อเดือนเป็นต้น วิธีที่3นะฮะก็คือการรับความเสี่ยงไม่เปลี่ยนแต่ทำให้พร้อมรับมือความเสี่ยง ยกตัวอย่างเช่น สร้างรายได้หลายทาง เรียนรู้เรื่องการลงทุนปรึกษา ที่ปรึกษาทางการเงิน วิธีที่ 4 คือการโอนนะฮะไม่เปลี่ยนแต่โอนความเสี่ยงให้ประกัน ยกตัวอย่างเช่น ซื้อประกันภัยสุขภาพประกันภัยทรัพย์สิน ประกันภัยชีวิตที่มีเงินออมนะฮะสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือเทคนิคการออมแบบสนุกสนุกนะฮะเพื่อนำเงินเข้าบัญชีเงินออม แยกจากบัญชีใช้จ่าย ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่านจะไป apply ใช้กับตัวเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ออมเงินตามเวลาตอกบัตรเข้างาน โดยใช้นาทีเป็นตัวกำหนดจำนวนเงิน หรือว่าออมเงินตามจำนวนเศษหลัก10ในบัญชีทุกครั้งที่มีเงินเข้าบัญชี หรือให้สัตว์เลี้ยงเลือกเลขที่ชอบ หรือจับสลากหรือว่าเลือก CMC นะหรือว่าออมเงินตามเลขท้ายสลากกินแบ่ง2ตัวหรือว่า3ตัว หรือว่าแบ่งครึ่งเงินซื้อหวยมารวมกับกองทุนสลากออมสินนะหรือว่าออมเงินตามผลบอลในทีมที่เราชอบนะหรือแบบใดก็ตามตามอัธยาศัยนะแต่ทำให้ท่านออมเงินได้ตามความเหมาะสมนะฮะในการเพิ่มรายได้เนี่ยมี4แบบครับแต่ละแบบจะแยกแยะโดยทักษะที่มีอยู่และปัจจัยเงินทุนนะครับแบบแรกเลยจะเป็นงานรับจ้างที่อาจใช้ทีมและเครื่องมือเป็นการใช้ทักษะที่มีอยู่แล้วก็มีการใช้เงินทุนบ้างนะฮะแบบที่2ครับเป็นงานที่ใช้ความชำนาญใช้เวลาของตัวเองเช่นพวกฟรีแลนซ์นะฮะอันนี้จะเป็นการใช้ทักษะที่มีอยู่และไม่ใช้เงินทุนนะครับแบบที่3ก็คือการทำธุรกิจที่อยากจะทำอันนี้อาจจะต้องสร้างทักษะใหม่ๆมารองรับนะฮะและต้องใช้เงินทุนในระดับหนึ่งนะครับและแบบที่4ครับก็คือการทำงานการกุศลงานอดิเรกอาจจะต้องใช้ทักษะใหม่ๆแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินทุนนะครับ เรื่องที่ 4 Mindset นะฮะของคนที่จะมีเงินใช้ตลอดชีวิต สิ่งที่น่าสนใจที่ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ได้นำเสนอในหนังสือก็คือ Mindset ของคนที่จะมีเงินใช้ตลอดชีวิตครับ Mindset อันแรกเลยก็คือการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในการพัฒนาตนเองเซนเซแปะเนี่ยเขาเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเรียนรู้นะฮะการพัฒนาทักษะใหม่ๆและการสร้างคุณค่าให้กับตนเองเสมอการมีความรู้และทักษะที่หลากหลายทำให้เราเนี่ยมีความสามารถในการหาโอกาสและสร้างรายได้ในระยะยาวนะฮะยกตัวอย่างเช่นเซนเซแปะเนี่ยเขาขอบคุณหัวหน้างานในอดีตของเขานะฮะ ที่ขยันหางานยากๆงานใหม่ๆมาให้เขาเรื่อยๆนะครับมันก็เลยทำให้เขาต้องเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพเพิ่มเติมนะฮะและได้รับโอกาสใหม่ๆในภายหลังนะฮะหรือว่างานอะไรที่ทำแล้วเนี่ยเรามีทักษะเพิ่มนะถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงหรือไม่ถึงขั้นมีปัญหาสุขภาพหรือสูญเสียความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวเนี่ยก็ลองทำดูก่อนอย่าเพิ่งคิดแต่เรื่องเงินนะฮะพูดง่ายๆรายได้เพิ่มขึ้นอยู่กับความสามารถที่มีอยู่และสามารถส่งมอบให้แก่ผู้ที่ต้องการในเวลาที่ต้องการได้สิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็คือ10ทักษะที่คนทำงานควรจะมีและพัฒนาขึ้นมาภายในปี 2027 ครับคำว่า 2027 มันบอกอะไรนะมันบอกว่าใครไม่มีก็ต้องรีบพัฒนาซะนะเพราะหลังจากปี 2027 ทักษะพวกนี้มันจะกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับคนที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตนะฮะนั่นหมายความว่าคนที่ไม่มีทักษะนี้ก็จะเป็นคนที่จะต้องไปต่อแถวตามหลังคนอื่น 10 ทักษะที่พูดถึงนี้มีอะไรบ้างมาฟังกันครับ ทักษะที่ 1 Creative Thinking ทักษะที่ 2 Analytical Thinking ทักษะที่ 3 Digital Literacy ทักษะที่ 4 Curiosity and Lifelong Learning ทักษะที่ 5 Resilience และ Flexibility และ Agility ทักษะที่ 6 Systematic Thinking ทักษะที่ 7 AI และ Big Data ทักษะที่ 8 Motivation and Self Awareness ทักษะที่ 10 Talent Management และทักษะที่ 10 Service Orientation and Customer Service นะ สิ่งหนึ่งที่จะลืมไม่ได้ในการสร้างรายได้นั้นคือการมีเงินใช้ตลอดชีวิต จะต้องคิดถึงเรื่องภาษีด้วยนะฮะนั่นคือภาษีเงินได้จะต้องเรียนรู้แนวทางในการประหยัดภาษี ไม่ว่าจะเป็นการยื่นรายได้ให้ถูกต้องครบถ้วนนะจะได้ไม่โดนย้อนหลัง และสามารถใช้ลดหย่อนได้อย่างถูกต้องและคุ้มค่า การหักค่าใช้จ่ายให้เต็มสิทธิ์นะฮะแล้วก็การวางแผนใช้สิทธิลดหย่อนนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจหนังสือเล่มนี้ก็คือการสร้างรายได้เนี่ยเพื่อเพิ่มอิสรภาพทางการเงิน โดยเฉพาะในเรื่องการสร้างรายได้แบบ passive income นะฮะเป็นสิ่งที่ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เน้นมากนะฮะเจ้า passive income เนี่ยจริงๆแล้วก็คือรายได้ที่มาจากสินทรัพย์ที่ทำให้เราเกิดกระแสเงินสดนั่นเองนะครับ เอาละครับเรามาสรุปกันนะฮะของคลิปนี้นะครับก็คือหลักๆแล้วจะสรุปได้ด้วยคำว่า act นะฮะก็คือตัว A เนี่ยคือ attitude หรือว่าทัศนคติ หมายถึงความพร้อมทางจิตใจและมุมมองที่ดีต่อการทำงานและการแก้ปัญหานะฮะ S คือ skill หรือว่าทักษะ หมายถึงความสามารถในการปฏิบัติและแก้ไขงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ K นะก็คือ knowledge ความรู้หมายถึงข้อมูลและความเข้าใจ ในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องนะกับงานนะครับการพัฒนาทั้ง 3 ส่วนนี้นะครับจะช่วยให้บุคคลมีความสามารถในการทำงานได้ดีขึ้นในการสร้างรายได้ได้ดีขึ้นนะฮะสรุปอีกทีนะครับ attitude หรือทัศนคติเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้ skill และ knowledge ถูกใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะซึ่งทั้งตัว A ตัว S ตัว K หรือว่าคำว่า X เนี่ยนะฮะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีเงินใช้ตลอดชีวิตครับ เอาละครับพอดแคสต์นี้นะฮะน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับกับทุกท่านนะครับ ก่อนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Strategic Man ด้วยนะครับ และขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องตามที่ท่านตั้งเป้าหมายไว้ครับ สวัสดีครับแล้วเรามาพบกันใหม่ในพอดแคสต์ต่อไปนะครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง